อรุณสวัสดิ์วันที่สิบสอง ขณะนี้เวลา แปดโมงกว่า ตื่นมาก็ จะออกมารดน้ำผัก แม่ไป่มีอาการเวียนหัวไม่ตื่นแต่เช้า เลยพักผ่อนให้เต็มที่ พอตื่นมาแล้วก็ออกมาเดิน ออกมาเดินไลฟ์สดผักหญ้าข้างบ้าน วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลย จะออกมารดน้ำเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูก่อน ดูตั้งฉ่าย ตั้งฉ่ายที่ปลูกวันนั้นน่ะ ยีมใส่เหลือนิดเดียวนะคะ เหลือหกต้นจากสิบต้นน่ะ เหลือหกต้น นอกนั้นเปื่อยไปหมดตั้งสี่ต้นห้าต้น ออกมารีวิว สวนผักสวนครัวข้างบ้านแม่ไป่ พืชผักสวนครัว เท่านี้ก็ พออยากพอกินเนาะ ไม่ต้องไปทำเยอะ เฉพาะกิน เพราะเราทำกินไม่ได้ทำขาย อยู่พอเพียง พอประหยัดเงินตาไม่ได้ซื้อไม่ได้แลกเขา ได้แบ่งปันเพื่อนๆกินด้วย ทำสวนครัวหย่อมๆนิดๆหน่อยๆ กินไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะไปเอาขี้เถ้ามาใส่ นี่ผักกาดนี่ถ้าเป็น ถ้ามันเป็นหนอนเป็น เพี้ยลงเนี่ย เอาขี้เถ้ามาใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ขี้เถ้าน่ะดีกว่า เราไม่ต้องใส่ยามาฉีด ขี้เถ้ามาโรยเนี่ยเขียวปลือเลย ต้นพริกก็เหมือนกัน เอามาใส่ทั้งใบทั้งรากเขา ขี้เถ้านะ ติดดอกติดผลขึ้นมาเลยค่ะ นี่ วันนี้แม่ไปกินข้าวแล้วก็จะไปเอาขี้เถ้ามาใส่ ใส่ทั้งผักใส่ทั้ง ต้นพริกต้นไม้แถวนี้แหละ ไม่มีแมลงลง ถ้าแมลงลงมาแล้วก็ เขาจะหนีนะ นี่ค่ะ สวยเพราะขี้เถ้านะ ขี้เถ้าเป็นยา ดูผักกาดที่เอามา ฝังใส่ดินน่ะ ผักกาดนี้ก็ ขี้เถ้าอย่างเดียวค่ะ นี่เขาจืดแล้วจะไปเอาขี้เถ้ามาเสริมอีก ขี้เถ้าขี้ฝุ่นไฟนั่นแหละ เอามาใส่ เขาจะสวย ผักชีฝรั่งเนี่ย ก็ปลูกไปด้วยกัน ต้นพริกนี่ก็เหมือนกันนะคะ มีตัวมดอะไรขึ้นมา เอาขี้เถ้ามาโรยใส่ใบเลย เขาก็จะติดลูกติด อะไรขึ้นมา ขี้เถ้า ดกไหมคะ เป็นลูกดกติดมากเลยนะ นี่เขาจะเป็นกุ้งยิงอย่างเงี้ย เขาว่ากุ้งยิงมันแห้งอ่ะ เนี่ย เอาขี้เถ้ามาใส่เลย อยากกินขี้เถ้าอีกแล้ว ดกมากเลยนะคะ ดูสิคะ เขาติดลูกติดลูก เพราะขี้เถ้าเท่านั้น ไม่ต้องฉีดยมฉีดยาเลย นี่จะไปเอาขี้เถ้ามาเสริมอีกเนี่ย เขาเป็นชุดที่สอง เก็บไปกินก็เยอะเลยนะคะ แต่ก่อนดกกว่านี้ เนี่ย
ข้าวกับตำโถเด้อ
ข้าวเช้ากับตำมะถั่วบ่
ตำถั่ว ปลาทู
อืม
ตำถั่วกับย่างปลาทู
โอ้ ติดแล้วก็ยังร่วงอยู่เนาะ พริกน่ะ ร่วนกองมาเลย สามสี่ลูกเลยเนี่ย อยากกินขี้เถ้าอีกแล้วจะมาเอาขี้เถ้ามาใส่อีกก่อน พริกเขียว ผักก็สวยๆ ผักนี้คั้นส้ม จะได้คั้นส้มเลยนะผักเนี่ย เจ็ดแปดต้นเอง จะปลูกเยอะก็ไม่ปลูกเนาะ ดินยังว่างตั้งเยอะยายไป่ ร่องน้ำก็ไม่มีน้ำ มีเฉพาะวันที่ซักผ้าใช้น้ำเยอะ ถึงจะถึงร่องนี้ น้ำอาบน้ำอะไรไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นดิน ไม่ใช่แล้วร่องปูน ทำเป็นดิน เผื่อเขาจะซึมมาถึง อยู่แต่ในปากท่อนะก็แห้งแล้ว เพราะว่ามันเป็นร่องดิน ดินทราย กลืนน้ำเร็ว ดู ต้นไม้ฮกหลงแม่ไป่สิคะ สวยไหม สวยสวยสวยตอนเช้า ทำอย่างนี้ อยู่อย่างนี้ให้กอใหญ่เลย สวยทั้งปีไม่ทิ้งใบค่ะ สวยทั้งปีไม่ทิ้งใบ เดี๋ยวก็ได้กินใบมะขามแล้ว ถ้าเราได้ใส่ใบมะขามเลยนะ สีเขาจะเป็นสีชมพูเข้มขึ้นมา อย่างนี้เลยนี่ อันนี้เขายังไม่ได้กินยาบำรุงอะไร เขาก็สวยตามธรรมชาติ ถ้าเพิ่มใบมะขามนี่จะออกสีแดงเลยนะคะ นี่จะเป็นสีแดง สีชมพูแก่อย่างเงี้ย อันนี้ธรรมชาติของเขา เดี๋ยวก็ได้กินใบมะขามเลยนะ หน้ามะขาม ใบมะขามร่วงแล้ว เอามาใส่ อันนี้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็ปลูกแบบติดๆกันเลย ให้เป็นพุ่มอยู่ในกระถางเนี่ย ทำเป็นต้นแม่ไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยนออกจากกระถางเลย ปลูกครั้งเดียวเลย ไม่ต้อง ถ้าปลูกหลายครั้งเป็นต้นกล้าแล้วเอาเราเอาออกมาปลูก อย่างนี้มันก็เท่าเดิมค่ะ เท่าเดิม ไม่สวย ก็เลยทิ้งไว้ตามธรรมชาติอย่างนี้ ต้นเสน่ห์จันแดงก็ ถ้าใบไหนเขาเหลือง เราก็เด็ดออกเลยนะคะเพื่อนๆ อาทิตย์หนึ่งถึงรดน้ำอันนี้นะเพราะว่า มีถาดรอง ทีนี้จะวันนี้จะลดแล้ว แห้งแล้ว ไอ้ที่เหลืองก็ดึงออกเลย จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ